ขอบคุณมวลสมาชิกไลออนสากลทุกคนที่เข้าร่วมในพิธีก่อตั้งสโมสรใหม่ รับสมาชิกใหม่ และพิธีประกาศสถาปนาคณะกรรมการบริหารสโมสรท่าพระจันทร์กรุงเทพของไลออนสากลภาค 310D วันนี้ได้รับเกียรติจากมวลสมาชิกจำนวนมาก เป็นสักขีพยานในพิธีการก่อตั้งครั้งนี้ ผมในนามของผู้ร่วมทำพิธีคนหนึ่ง รู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกปิติใจกับนายกก่อตั้งไลออนทัชชาเจนจิตเป็นอย่างยิ่ง ที่เธอได้รวบรวมสมาชิก สื่อสารถึง สิ่งที่ไลออนเราได้ทำเพื่อที่จะเติมเต็มความต้องการของผู้ที่ด้อยโอกาส และนำบุคคลที่มีมุมมอง วิธีการแนวทาง และมีความพร้อมที่จะช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านั้น เข้ามาร่วมอุดมการณ์ของการเป็นผู้ให้ในนามขององค์กรไลออนสากล ทุกคนล้วนแต่มีศักยภาพที่จะช่วยเหลือผู้อื่นทั้งนั้น และทุกคนล้วนแต่มีความต้องการที่จะแบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองมีลงไปสู่ชุมชนต่างๆ ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยกับการที่ทุ่มเทและทำงานหนักของเธอ วันนี้คงทำให้เธอได้เกิดความภาคภูมิใจเกิดความปิติใจ ที่เธอได้สามารถก่อตั้งสโมสรไลออนท่าพระจันทร์กรุงเทพได้อย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์ตามที่เธอต้องการ หลังจากนี้พวกเราไกดิ้ง ที่ให้การดูแลและสนับสนุนเธอ จะคอยให้กำลังใจเธอ และให้เครื่องมือในทางที่ถูกต้องกับเธอ เพื่อที่จะทำให้เธอได้ทำกิจกรรมบริการได้อย่างสมบูรณ์ และกลายเป็นสโมสรที่เข้มแข็งต่อไปในอนาคต ขอให้ความสุขความเจริญเกิดขึ้นกับมวลสมาชิกไลออนทุกท่านที่เข้าร่วมในกิจกรรมวันนี้ทุกท่านด้วยครับ สวัสดี